ลูกเป้ง ได้มาแบบพิเศษ หมายความว่ามันมีเงินของประเทศมาเลเซีย เขาเรียกเงินริงกิต แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปแลกเป็นเงินไทย เสียเวลารับมาโดยชาวมาเลมาซื้อ เขาไม่มีเงินไทยก็รับเพราะว่าต้องการขาย ทีนี้ยอดเงินแบงก์ริงกิตเนี่ยมันถ้าตีเป็นเงินไทยเท่ากับ700กว่าบาทอะแล้วก็เติมเงินไปอีกเกือบเท่าอีกเท่าตัวถึงได้ลูกเป้งนี้มา แล้วก็ดีใจที่ได้มาเพราะว่าดูก่อนว่าสวย แล้วมีความเก่าเพิ่งจะเคยเห็น เขาเรียกว่าลูกเป้ง มันก็มีอันนี้เป็นรูปทรงคล้ายเป็ด มันมีหูสำหรับหิ้วด้วย อันนี้น้ำหนักได้สักครึ่งกิโลน้ำหนัก เดี๋ยวต้องไปอันนี้ชั่งดูด้วยมือยังไม่ได้ไปชั่งกับตาชั่งจริงๆ เดี๋ยวต้องลองไปชั่งตาชั่งจริงๆดู เป็นเนื้อสำริดอ่ะยังมีคราบความเก่าก็ถ้าดูด้านหน้าอันนี้ถือเป็นงานเก่าที่สวยตรงมีอันนี้มีเป็นเหมือนหิ้วมีที่ตั้งเป็นรอยๆมีเหมือนคล้ายๆเป็นทองเหลืองผสมด้วยหน้าตาดูอีกทีก็คล้ายๆเป็ดอ่ะ